เธอสระผมด้วยซันซิลหรือเปล่าซันซิลสุดๆโอเค
ถามว่าแล้วคุยกันคิดถึงพี่ไหม คำนี้ใช่ไหม แน่นอนมาตอบ ไม่ค่ะ ทำไมแกพูดกับเราอย่างนั้นล่ะพูดความจริงเหรอแกพูดเองเราเรื่องไกลอ่ะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนด้วยครับผม
มันแปลก มนเหรอ ทาทุลีทุอะไรนะ แกก็แบบว่าเรา เลี้ยงหมูหลายวันเกินไงเรา ไม่ได้คุยกับคนมาสักพักหนึ่งแล้ววันนี้สลวนนิดนึงนะ
ก็เลยเอา
หลายรอบอยู่แต่ว่า
อะไรนะ
feel like น้ำ
สนับสนุนเอิร์ธมิกนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ
เดี๋ยวผมพูดไปหมดแล้วสิเอาเป็นว่า
เราฝากผลงานโปรเจกต์อะไรก็ได้
โอเคโอเคก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ซีรีส์พี่เอิร์ธจะ on ใช่ไหม
ใช่ Find Yourself ของเจ
ครับผมแล้วก็ปีหน้าฝาก Ossan's Love ด้วยนะครับ
ชอบตรงที่ว่าเขาฝากให้กันด้วยก็คือว่าไม่ได้ฝากของตัวเองก่อนด้วยฝากให้กันก่อน
ครับแล้วก็
น่ารักสุดๆ
เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมี พูดไม่ได้
พูดเอาที่พูดได้เอาที่พูดได้ มองหน้าก่อนมองหน้ากันสบตากันนิดนึงก่อน
กดดันแล้วเนี่ย
กดดัน
เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีงานครับ
ก็ติดตามกันในไอจีได้
กด
กดติดตามไว้
IG ครับ
ครับผม
IG Twitter นะ
อย่าลนเราอย่าลนเราอย่าลนใจเย็น
โอเค เอาเป็นว่าฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ
โอเคนะครับในช่วงนี้ปรบมือ
นี่ไหน
นี่เนี่ย
เราไม่เคยทำแบรนด์ของตัวเองเลยนะ
แต่คุณมีร้านนวดเลยนะ
เกี่ยวกันมันคนละอย่างไงร้านนวดคือร้านนวด
มันเหมือนกัน
หรอ
ไม่เหมือนหรออ๋อหมายถึงว่าธุรกิจร่วมกัน กำไรอ๋อ อุ้ยแต่ว่าเห็นมีคนไปซื้อตามบ้าง500 เส้นเลยเหรอ
แต่ไม่มีคู่ใส่เหมือนพวกแกนะ
วันหลังเปิดร้านกำไลขาย
เออวันหลังก็บอกกล่าวกันบ้าง
วันหลังเปิดร้านกำไลขายดีกว่ามีเป็นแบบ handmade ไง
handmade ทำด้วยมือ
ทำด้วยมือแล้วก็ทำด้วยใจ
โอเค
เอาบ้างลองว่าเอามาด้วย รอไปก่อนแล้วกัน
เจ็บหลัง
แน่ๆหลัง
เธอสระด้วยซันซิลมาหรือเปล่า เธอสระผมด้วยซันซิลหรือเปล่าซันซิล
อ๋อ หวาน มันหวานเกิน
ลำปางมีแต่ของดี
ยกเว้นมิกซิล เขาดีที่สุด ไม่ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
กินภาพ กินภาพตามใช่ไหม
ไม่คือไม่ได้คิดภาพหมูกำลังเดินนะ
อ๋อโอเคแล้วไป
เคยดูการ์ตูนที่แบบว่าบูลินใช่ใช่อันนั้นชอบมากเคยดูว่า
อ๋อโห
เป็นไรอ่ะ
อ้าว
อ๋อคุณเลยนะ
โสภิตภา
คุณโสภีรภา
แม่ฉันเอง
นะครับก็แม่น่ารักไม่มีน่ารักครับผม พ่อน่ารัก
แล้วมิกน่ารักไหม
ตอบเองเลย
ตอบหน่อยตอบหน่อยน้องน่ารักไหม
ฮะไม่เอา ไม่เอากี้ที่หน้าไปเลี้ยงอะไรต่อ
เลี้ยงไก่
แล้วที่ต่อไป
เลี้ยงวัว
แล้วที่ต่อไปอีก
เลี้ยงหมา
ฮะ
จริง
เหรอ
เออแกชอบ
แล้วพอนุ่มใช่ไหมมันเป็นแอ่งอะ
แกชอบนอน position แปลก
แล้วไปรู้เขาได้ยัง
position แบบ
ไปรู้เขาได้ยังไง
ก็จิตแข็ง และชอบมากชอบ energy สุดๆ ไข่เราแข็งนิดนึงนะครับตรงนี้
ถามว่าแล้วมิกคิดถึงพี่ไหม อยากได้ยินคำนี้ใช่ไหม ให้น้องเขาตอบ ไม่ค่ะ เฮ้ยทำไมแกพูดกับเราอย่างนั้นล่ะพูดความจริงเหรอแกพูดเองกับเราได้ยังไงอ่ะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนด้วยครับผม
จริงไหมพี่เอิร์ธ
หอมจริงหอมจริงเพราะว่ามีคน
ตรงที่มันคีบยากไหม อันนี้เหมือนแคสส่วน บีวอนบอกว่าอย่าเลย อย่าเลย
อ๋อ หวาน มันหวานเกิน ไม่เอากี้
เมื่อวานใครไปรับมิก
เมื่อวานใครไปรับมิก
อ๋อกลับกับมหาลัยอ่ะ
เขาไปส่งเองแล้วต้องรับกลับสิ เขามีรถรับส่งเนาะ
ใช่
ช็อต feel